สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งนักชกนะครับที่น่าจับตามองมากๆนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ นั่นก็คือชาโด้ สิงห์มาวินนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเขาก็เจอกับบัมบาร่า คูยาเตนะครับ ซึ่งบัมบาร่า คูยาเตนี่อยู่ในรอง ranking เบอร์ 2 นะครับ ส่วนชาโด้ใน ranking อันดับ 3 นะครับ ซึ่งแชมป์โลกคนปัจจุบันนะครับนั่นก็คือสายดาราตะวันฉาย PK Saenchai Muay Thai Gymonefightnight นะครับ เมื่อเช้านี่ชาโดก็สามารถชนะน็อก ranking เบอร์ 2 อย่างบัมบาร่า คูยาเตในยกที่ 2 นะครับ ทำให้ในอนาคตนะครับชาโดก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปท้าชิงบัลลังก์กับตะวันฉายนะครับ โดยสถิติของชาโดนะครับในรายการ ONE นี้ก็ถือว่าแพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ย 100%เลยนะครับสำหรับชาโดนะครับ นอกเหนือจากชัยชนะที่สวยงามแล้วนะครับ ชาโดยังได้รับเงินโบนัสจากบอสชาตรีนี่ 1.7 ล้านบาทนะครับ นี่ยังไม่รวมค่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเหมาะแล้วล่ะครับสำหรับนักชกกตัญญูอย่างชาโดนะครับ เพราะไม่ว่าจะชกที่ไหนนะครับ คุณแม่นี่ก็จะตามมาเชียร์ถึงขอบเวทีทุกครั้งและให้กำลังใจทุกครั้งนะครับ เพราะชาโดเองนะครับก็รักคุณแม่มากๆนะครับ เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าเขาจะพยายามทำทุกอย่างนะครับ เพื่อให้คุณแม่เขานี่และครอบครัวของเขานี่อยู่แบบสบายนะครับ ไม่ต้องลำบากนะครับ ชาโดเองนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ และชาโดก็ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตการชกมวยก็คืออยากที่จะเป็นแชมป์โลกนะครับ แชมป์โลกในรุ่นนี้พิกัดนี้นี่ในรุ่นเฟเธอร์เวทก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็เป็นนักชกไทยด้วยกันนี่แหละครับ นั่นก็คือสายดารานะครับตะวันฉาย PK Saenchai Muay Thai Gymonefightnight นะครับ ซึ่งคู่นี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเจอกันสูงมากๆนะครับ ชาโดเองนะครับก็น่าจะได้ไต่อันดับ ranking ขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ ตะวันฉายเองนะครับเจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าพร้อมที่จะป้องกันแชมป์กับทุกคนนะครับ ถ้าหากมีผู้ท้าชิงนี่ตะวันฉายก็ไม่ได้หวั่นนะครับ แต่ตอนนี้ตะวันฉายก็มีโปรแกรมที่จะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ชกในไฟต์นั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะกลับมาป้องกันแชมป์โลกมวยไทยนะครับ เราก็ต้องรอดูนะครับ ดูว่าชาโดจะมีโอกาสขึ้นชิงแชมป์กับตะวันฉายเลยหรือไม่นะครับ หรือต้องเจอกับ ranking เบอร์ 1 อย่างซุปเปอร์บอนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับ เราก็ต้องรอดูนะครับเส้นทางของชาโดนะครับนักชกยอดกตัญญูนะครับด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆนะครับในรายการ ONE นี้แพ้แค่ครั้งเดียวนะครับ นอกนั้นนี่ชนะทั้งหมดเลยนะครับ เราก็รอดูเส้นทางของชาโดนะครับ ดูว่าเขาจะไปถึงฝั่งถึงฝันหรือเปล่านะครับ ก็ฝันให้ไกลและก็ต้องไปให้ถึงให้ได้นะครับ แต่นะครับแชมป์โลกคนนี้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ นั่นคือตะวันฉายนี่ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากนะครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่าถ้าเจอกันนี่ก็เรียกได้ว่าโอกาสนี่ 50-50 ทั้งคู่แหละครับ ชาโดหนักแรงนะครับ ตะวันฉายฝีมือ IQ สมองมวยนี่ถือว่าโอ้โห ฉลาดหลักแหลมมากๆนะครับ เราก็รอติดตามนะครับ ดูว่าชาโดจะได้เจอกับตะวันฉายจริงไหมนะครับในอนาคต หากมีข่าวสารต่างๆนะครับ เราก็จะรีบมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @py24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ